นี่ บี ที ห้าสิบ คันนี้นะ ไฟเบรกมือโชว์เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ ไฟเบรกมือมันโชว์เอาเบรกมือลงแล้วนะ เนี่ยมันโชว์ ไม่ใช่ว่า ไปหาแต่จุดรั่วของน้ำมันเบรกนะ ส่วนมากคนจะไม่เข้าใจ คนจะไม่เข้าใจนะ มาเช็คน้ำมันเบรกตรงนี้ เสร็จปุ๊บ น้ำมันเบรกขาดเติม ไม่ถูกนะครับไม่ถูกวิธี มันจะต้องเช็คด้วยว่า ผ้าเบรกมันบางไหมถ้าผ้าเบรกมันบางมากเนี่ยน้ำมันเบรกมันก็จะลด แต่มันก็จะไม่ถึงกับไฟเครื่องมันไม่ถึงกับไฟไอ ไฟเบรกมือโชว์นะ ต้องดูว่าน้ำมันเบรกมันหายไปไหนอย่างรถรุ่นนี้นะ บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ย มันพ่วงพ่วงระหว่างเบรกกับคลัตช์ใช้น้ำมันจุดเดียวกัน เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าระบบเบรกไม่มีจุดรั่ว อาจจะไปรั่วที่ชุดคลัตช์ พวกวาล์วแป๊บคลัตช์พวก ปั๊มคลัตช์บนปั๊มคลัตช์ล่างเนี่ยประจำชอบรั่วนะครับ น้ำมันเบรกถ้าเกิดไฟรูปเบรกมือโชว์อย่าเติมให้หาสาเหตุก่อนเพราะว่าอันตรายมากๆนะครับไม่ใช่เติมแค่พอให้ไฟเบรกมือมันลงแล้วจะสบายใจไม่ใช่นะอันตรายมากๆเลยต้องหา จุดด้วยหาสาเหตุมันด้วยนะครับ